สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้รายการสองยามขอนำเสนอ อมตะพระอริยสงฆ์ โดยองค์อาจราชพฤกษ์ พระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท หากเอ่ยชื่อพระครูวิมลคุณากร คนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเอ่ยชื่อหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้วล่ะก็ ไม่มีใครปฏิเสธว่าไม่รู้จัก โดยเฉพาะนักนิยมพระเครื่องด้วยแล้ว แทบทุกคนต่างใฝ่หาพระเครื่องของหลวงปู่ศุขมาบูชา เพราะเชื่อกันว่าพระหลวงปู่ศุขนั้นให้พุทธคุณทั้งด้านเมตตามหานิยม คงกระพันและด้านแคล้วคลาด หลวงปู่ศุขเกิดเมื่อวันจันทร์เดือน 4ขึ้น 8 ค่ำปีวอก พุทธศักราช 2390 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ที่บ้านมะขามเฒ่า ปัจจุบันเป็นบ้านปากคลอง ตำบลมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท โยมบิดาชื่อน่วม โยมมารดาชื่อทองดี มีบุตรและธิดาด้วยกัน 9 คน 1. หลวงปู่ศุข 2. นางอ่ำ 3. ในรุ่ง 4. นางไข่ 5. ในศิล 6. ในมี 7. นางขำ 8. ในพลอย 9. หลวงพ่อเปลื้ม ท่านเป็นบุตรคนโต นามเดิมของท่านคือสุข นามสกุลเกตเวช ปัจจุบันยังมีลูกหลานของท่านอยู่ที่บ้านใต้วัดปากคลองมะขามเฒ่าอีกหลายคน หรือแม้แต่ร้านค้าขายภายในบริเวณวัด ก็ยังมี ลูกหลานบางรายได้เปลี่ยนเป็นเกตเวชสุริยา เมื่อท่านมีอายุได้ 7 ขวบ บิดาได้นำตัวไปฝากไว้ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า เพื่อให้ได้เล่าเรียนเขียนอ่าน กระทั่งแตกฉานทั้งหนังสือไทยหนังสือขอม จากนั้นในแฟงซึ่งเป็นลุงของท่าน มีบ้านอยู่ที่ตำบลบางเขนจังหวัดพระนคร มีอาชีพทำสวน ไม่มีบุตรหรือธิดา จึงได้มาขอหลานจากโยมบิดามารดาของหลวงปู่ศุขไปเลี้ยง โยมท่านก็อนุญาตให้เลือกเอา ลุงแฟงก็เลือกเอาคนโตคือหลวงปู่ศุข ขณะนั้นอายุประมาณ 10 ขวบ ท่านได้ช่วยลุงค้าขายเล็กๆน้อยๆโดยยึดลำคลองบางเขนเป็นที่ทำมาหากิน ซึ่งบริเวณปากคลองเชื่อมกับแม่น้ำเจ้าพระยาตอนใต้จังหวัดนนทบุรีลงมา คลองบางเขนนี้ทอดขึ้นไปเชื่อมคลองรังสิตในสมัยก่อนเป็นคลองที่กว้างขวางมาก นับว่าเป็นเส้นทางสายหลักในการคมนาคมทางน้ำ ท่านค้าขายอยู่ในคลองบางเขนอยู่ระยะหนึ่งจนเป็นหนุ่มอายุได้18 ปี ก็ได้ภรรยาชื่อนางสมบุญ อยู่ครองคู่กัน แล้วหันมาประกอบอาชีพทำสวน ต่อมากำเนิดบุตรชายหนึ่งคนชื่อสอน พออายุครบ 22 ปี ท่านได้ลาไปอุปสมบทณวัดโพบางเขน การอุปสมบทของหลวงปู่ศุขนั้น ท่านได้อุปสมบทเมื่ออายุ 25 ปีที่วัดบางเขน ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดโพทองล่าง ซึ่งอยู่ปากคลองบางเขนตอนล่าง ส่วนวัดโพทองบนอยู่ตอนเหนือของปากคลองบางเขน ตอนบนบริเวณจังหวัดปทุมธานี โดยมีพระครูเชย จันทสิริ วัดโพบางเขน เป็นพระอุปัชฌาย์ ในการอุปสมบทครั้งนี้ ลุงแฟงเป็นผู้อุปการะทั้งสิ้น ส่วนโยมบิดามารดาไม่ได้มาร่วมพิธีด้วย เพราะการเดินทางสมัยนั้นลำบากมาก จากชัยนาทถึงกรุงเทพใช้เวลาอย่างน้อยที่สุดก็ตั้ง 2-3 วันกว่าจะถึง เมื่อได้อุปสมบทแล้วอยู่กับพระอุปัชฌาย์เพื่อศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยพอสมควรแล้ว ท่านก็ได้ออกเดินธุดงค์หาที่สงบฝึกวิปัสสนากรรมฐาน และวิชาอาคมต่างๆ จากสำนักที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยนั้น จนชำนาญดีแล้วจึงกราบลาอาจารย์เพื่อกลับไปยังบ้านเกิดของท่าน เพราะความเป็นห่วงเป็นใยในบิดามารดาซึ่งชราภาพลงไปมาก ท่านกลับสู่ภูมิลำเนาเดิมโดยมาพักอยู่ที่วัดอู่ทอง ปัจจุบันนี้เรียกว่าวัดปากคลอง อยู่ลึกเข้าไปในคลองมะขามเฒ่า หรือบริเวณต้นแม่น้ำท่าจีนปัจจุบัน ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมมาก ชาวบ้านแถวนั้นต่างมีความศรัทธาเลื่อมใสจึงนิมนต์ให้ท่านจำพรรษาอยู่ที่นั่น เพื่อที่ว่าจะได้ให้ท่านเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการบูรณะวัดขึ้นมาใหม่ ท่านจึงได้สร้างกุฏิขึ้นมาหลังหนึ่งพอเป็นที่อยู่อาศัยไปพลางๆก่อน จากนั้นท่านก็เริ่มพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญรุ่งเรือง จากวัดร้างที่ไม่มีอะไรเลยจนกลายเป็นวัดที่สมบูรณ์แบบ สวยงามทั้งพระอุโบสถและมณฑปมาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนในด้านการอบรมสั่งสอนนั้น ท่านได้แนะแนวทางการประพฤติดีปฏิบัติชอบ ชี้ให้เห็นคุณและโทษของผลการปฏิบัติตน ต่อมาโยมแม่ของหลวงปู่ศุขได้ถึงแก่กรรม จึงได้จัดฌาปนกิจศพ และในงานนี้เอง หลวงปู่ท่านได้สร้างวัตถุมงคลขึ้น เป็นพระพิมพ์สี่เหลี่ยมซุ้มรัศมี ออกแจกเป็นของที่ระลึกแก่ผู้มาร่วมงานเป็นครั้งแรก เมื่อผู้ที่ได้รับแจกพระเครื่องจากท่านไปปรากฏว่าเกิดอภินิหาร ทางอยู่ยงคงกระพัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือสุนัขกัดไม่เข้า ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เนื่องจากตามชนบทในสมัยก่อนนั้นไม่ค่อยจะมีรั้วรอบขอบชิด ก็ได้อาศัยสุนัขที่เลี้ยงไว้เป็นยามเฝ้าบ้าน การแวะเวียนไปบ้านหนึ่งบ้านใดจึงต้องคอยระวังสุนัขให้ดี เพราะอาจจะถูกลอบกัดได้ พระเครื่องของหลวงปู่จึงมีชื่อเรื่องสุนัขกัดไม่เข้าเป็นเรื่องแรกก่อน ต่อมาจึงเกิดความนิยมไปขอพระจากท่านมาแขวนคอบุตรหลาน เพื่อกันเขี้ยวงาตลอดจนพยันตรายต่างๆ สมัยก่อนพระวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อตะกัวจะมีแขวนอยู่ที่คอเด็กในท้องถิ่นเกือบทุกคน แล้วถ้าไปขอพรจากหลวงปู่ศุข ท่านมักจะถามว่ามีลูกกันกี่คน แล้วท่านก็จะให้ครบทุกคน กิตติศัพท์ในความขลัง ประสิทธิในพระพิมพ์สี่เหลี่ยมของท่านจึงค่อยๆแพร่ จากปากหนึ่งไปสู่อีกปากหนึ่ง ในเวลาไม่นาน คุณวิเศษของท่านจึงค่อยๆโด่งดังขจรกระจายไปทั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอันเป็นเส้นทางคมนาคมสายหลักในสมัยนั้น ซึ่งการขนส่งสินค้าตลอดจนการทำมาค้าขายจะต้องอาศัยแม่น้ำเจ้าพระยาเพียงแห่งเดียวเท่านั้น พอถึงตอนค่ำบรรดาพ่อค้าแม่ขายเรือเล็กเรือใหญ่จะมาอาศัยนอนค้างแรมที่แพหน้าวัดของท่านเป็นประจำ เพื่ออาศัยบารมีของท่านช่วยป้องกันขโมยและโจรที่จะมาประทุษร้าย เปรียบไปแล้วบริเวณริมแม่น้ำหน้าวัดของท่านจึงเป็นเสมือนชุมทางที่สำคัญ จึงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยเสริมส่งให้เกียรติคุณของท่านแผ่กระจายไปทั่วทุกภาคของประเทศ ชื่อเสียงของท่านจึงเป็นที่รู้จักกันดีในนามหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า อาจจะเป็นด้วยบุญกุศลของหลวงปู่ศุขกับพระเจ้าบรมวงศ์เธอเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ได้สร้างสมกันมาแต่ชาติปางก่อน จึงดลบันดาลให้เสด็จในกรม ซึ่งทรงศรัทธาเลื่อมใสในทางมหาพุทธาคมอยู่แล้ว ได้เสด็จมาพบหลวงปู่ศุข พระเจ้าบรมวงศ์เธอเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งถือว่าเป็นพระบิดาแห่งราชนาวีไทย เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เป็นพระโอรสพระองค์ที่ 28 และเป็นพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์แรกในเจ้าจอมารดาโหมด ซึ่งเป็นธิดาของพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ การพบกันในครั้งแรกนั้นเสด็จในกรมได้เสด็จประพาสไปภาคเหนือโดยทางเรือล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาโดยใช้เรือกลไฟลากจูงเรือประเทียบที่พระองค์ประทับ พร้อมด้วยเหล่าทหารมหาดเล็ก ตอนเสด็จกลับพระองค์สั่งให้นำเรือเข้ามาทางแม่น้ำท่าจีน ขณะล่องเรือมาถึงหน้าวัดปากคลองมะขามเฒ่า เครื่องยนต์เรือกลไฟเกิดขัดข้องขึ้นมาอย่างกระทันหัน ทำให้แล่นต่อไปไม่ได้ ไม่ว่าจะพยายามแก้ไขอย่างไรเครื่องยนต์ก็ไม่ติด พวกทหารเรือมหาดเล็กจึงค่อยๆนำเรือเข้าเทียบท่าหน้าวัดปากคลองมะขามเฒ่าเพื่อแก้ไขเครื่องยนต์ ขณะนั้นหลวงปู่ศุขนั่งอยู่ตรงศาลาท่าน้ำพอดีและกำลังให้เด็กๆช่วยกันตัดหัวปลีกล้วยมากองเอาไว้ เมื่อได้หัวปลีกองใหญ่แล้วหลวงปู่ศุขก็เดินไปนั่งข้างๆหยิบหัวปลีขึ้นมาทีละหัวเอามือลูบแล้ววางลง หัวปลีนั้นกลับกลายเป็นกระต่ายสีขาวน่ารักกระโดดโลดไปมา แล้วหลวงปู่ศุขก็ทำให้หัวปลีทั้งกองกลายเป็นกระต่ายฝูงใหญ่เต็มหน้าศาลาด้วยฤทธิ์ทางใจของท่าน เหตุการณ์อัศจรรย์ทั้งหมดนี้เสด็จในกรมทรงแลเห็นโดยตลอดด้วยความมหัศจรรย์พระทัยอย่างยิ่ง หลังจากหลวงปู่ศุขปล่อยให้ฝูงกระต่ายขาวกระโดดโลดเต้นสักพักหนึ่ง ท่านก็เรียกกระต่ายขาวมาหาทีละตัว จับขึ้นมาแล้วเอามือลูบหลังเบาๆ พอวางกระต่ายลงก็กลายเป็นหัวปลีดังเดิม ในที่สุดกระต่ายทั้งหมดได้กลายเป็นหัวปลีกองอยู่ เสด็จในกรมจึงเสด็จขึ้นจากเรือพร้อมกับทหารเรือมหาดเล็กตรงเข้าไปนมัสการหลวงปู่ศุข จากการสนทนากันอยู่เนิ่นนาน หลวงปู่ศุขก็รู้สึกนิยมชมชอบในอัธยาศัยเสด็จในกรมเป็นอย่างยิ่ง ที่รู้จักนอบน้อมถ่อมตน แม้ว่าพระองค์จะเป็นถึงพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่พระองค์ไม่ถือพระองค์ว่าเป็นลูกเจ้าลูกแผ่นดินเลย จากนั้นหลวงปู่ศุขได้ถามเสด็จในกรมว่าอยากเห็นท่านทำให้คนกลายเป็นจระเข้หรือไม่ เสด็จในกรมตอบว่าอยากเห็น ท่านจึงให้คัดเอามหาดเล็กที่มีรูปร่างล่ำสันแข็งแรงมาคนหนึ่ง แล้วให้หาเชือกมณีลาขนาดเคืองมามัดเอวของมหาดเล็กร่างใหญ่ เหลือปลายเชือกอีกด้านหนึ่งท่านถือไว้ จากนั้นท่านก็พาไปยังสระน้ำของวัด ให้มหาดเล็กนั่งคุกเข่าลงข้างๆสระ พร้อมกับหลับตาพนมมือ แล้วหลวงปู่ศุขก็สงบจิตหลับตานิ่งสงบสู่ภูมิแห่งสมาธิ อธิษฐานจิตให้เกิดฤทธิ์ทางใจอันแก่กล้า จากนั้นท่านก็เอื้อมมือข้างหนึ่งตบไปที่หลังของมหาดเล็กที่ไม่ได้ระวังตัวจนหล่นตูมลงไปในสระ ฉับพลันความมหัศจรรย์อันเหลือเชื่อก็เกิดขึ้นต่อเบื้องหน้าสายตาของทุกคน เมื่อร่างของมหาดเล็กจมหายไปในน้ำ แล้วผุดโผล่ขึ้นมาใหม่กลายเป็นจระเข้ตัวใหญ่ดำผุดดำว่ายฟาดหัวฟาดหางตูมตามจนน้ำแตกกระจาย ทำให้เสด็จในกรมและพวกทหารมหาดเล็กตื่นเต้นเหลือที่จะกล่าว เมื่อหลวงปู่ศุขให้ทุกคนได้ชมจระเข้มหาดเล็กพอสมควรแล้ว ก็ยื่นปลายเชือกให้พวกทหารที่อยู่ข้างบนถือไว้ แล้วสั่งว่าให้ดึงเชือกเอาไว้อย่าให้จระเข้ดำหนีลงไปกบดานได้ แล้วท่านก็เดินไปที่กุฏิ เอาน้ำใส่ในบาตรทำพิธี อธิษฐานจิตลงไปยังน้ำในบาตรเสร็จแล้วก็ประคองบาตรน้ำพระพุทธมนต์มาที่ริมสระ รดน้ำพระพุทธมนต์ไปที่ร่างของจระเข้ตั้งแต่หัวจรดหาง จากนั้นจระเข้ใหญ่ก็ดำน้ำมุดลงไปขึ้นมาอีกทีก็กลายเป็นมหาดเล็กร่างใหญ่ที่มีเชือกผูกติดเอวอยู่เช่นเดิม ทันทีที่ร่างกายคืนสภาพกลับเป็นคนเช่นเดิม พวกมหาดเล็กที่อยู่ข้างบนก็สาวเชือกนำร่างของมหาดเล็กร่างใหญ่ขึ้นมาจากสระ มีการสอบถามกันเซ็งแซ่ไปหมด ว่าตอนที่เป็นจระเข้นั้นเป็นอย่างไรบ้าง มหาดเล็กร่างใหญ่เล่าให้ฟังว่าตอนที่หลวงปู่ศุขบอกว่าจะเสกตนให้กลายเป็นจระเข้นั้นตนไม่เชื่อเลย แต่พอถูกหลวงปู่ศุขท่านตบลงที่กลางหลัง มีความรู้สึกเหมือนกับถูกผลักให้ลอยละลิ้วตกลงไปในสระ ตอนนั้นมีอาการหวาดกลัวอย่างไรบอกไม่ถูก พอร่างกายสัมผัสกับน้ำก็เกิดรู้สึกว่าตัวเองมีพละกำลังเกิดขึ้นอย่างมากมาย จึงเกิดความฮึกเหิมดำผุดดำว่ายอย่างสนุกสนาน แต่สงสัยว่าทำไมคนที่ยืนมุงดูอยู่รอบสระถึงได้แสดงอาการตื่นเต้น ตื่นตะลึงกันนักหนา ทั้งๆที่มองดูตัวเองแล้วก็เป็นคนเหมือนเดิม ไม่เห็นจะเปลี่ยนเป็นจระเข้ตามที่หลวงปู่ศุขกล่าวอ้างเลย ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว หัวปลีก็ยังคงเป็นหัวปลีไม่ได้กลายเป็นกระต่าย และมหาดเล็กก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนร่างกายเป็นจระเข้ เว้นแต่อำนาจจิตของท่านทำให้เราเห็นไปเอง เพราะอำนาจจิตที่ท่านได้ฝึกฝนมานั้นกล้าแกร่งยิ่งนัก โดยเฉพาะกสิณธาตุทั้งสี่อันมีดินน้ำลมไฟนั้นเป็นพื้นฐานที่สำคัญเป็นบ่อเกิดแห่งอำนาจอิทธิฤทธิ์ทางใจเป็นการสำเร็จวิชาขั้นสูงเรียกว่ามายาการ คือความเชื่อถือและการปฏิบัติที่มุ่งหมายให้เกิดผลด้วยการใช้พลังหรืออำนาจเหนือธรรมชาติ เสด็จในกรมจึงขอฝากตัวเป็นศิษย์ตั้งแต่บัดนั้นมา และปรากฏว่าพระองค์เป็นศิษย์ที่มีความรู้ความสามารถศึกษาได้แตกฉานจนกระทั่งหลวงปู่ศุขเองก็หมดความรู้ที่จะถ่ายทอดต่อ จึงแนะนำให้เสด็จในกรมไปศึกษาเคล็ดวิชากับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรต่อ เมื่อหลวงปู่ศุขท่านมีลูกศิษย์อย่างเสด็จในกรม พระองค์จึงเป็นกำลังสำคัญให้ท่านสามารถที่จะสร้างวัดปากคลองมะขามเฒ่าให้เสร็จสมบูรณ์ ถาวรวัตถุทางพุทธศาสนาที่คงเหลือเป็นประจักษ์พยานจนถึงปัจจุบันนี้คือภาพเขียนฝีมือของเสด็จในกรมเองบนฝาผนังพระอุโบสถวัดปากคลองมะขามเฒ่า ที่ยังรักษาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ และภาพเขียนสีน้ำนี้กรมศิลปากรยกย่องว่าเสด็จในกรมทรงมีฝีมือทางการเขียนภาพเป็นอย่างมาก และทรงสอดแทรกอารมณ์ขันในภาพพระพุทธเจ้าชนะมาร ในกระแสน้ำที่พระแม่ธรณีบิดมวยผม ทำให้เกิดอุทกธาราหลากไหลพัดพาเอาทัพพระยามารไปนั้น พระองค์ท่านเขียนเป็นภาพลิงใส่นาฬิกาและหนีบขวดวิสกี้ กำลังเดินตุปัดตุเป๋ด้วยความเมาสุราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าฤาษีปัญจวัคคีย์ที่ยิ้มเยาะเย้ยหยันเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเลิกทรมานตนเองแล้วหันมากินอาหาร โดยนึกว่าพระองค์คงจะท้อถอยและละความเพียรแล้วจึงพากันผละหนีพระองค์ไปซึ่งเน้นความรู้สึกได้เด่นชัดมาก ฝีมือของเสด็จในกรมอีกชิ้นหนึ่งก็คือภาพเขียนสีน้ำมัน รูปหลวงปู่ศุขยืนเต็มตัวถือไม้เท้า ซึ่งภาพนี้เขียนในขณะที่หลวงปู่ศุขชราภาพมากแล้ว ซึ่งภาพนี้ยังปรากฏให้เห็นอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าจวบจนทุกวันนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์นอกจากจะถูกอัธยาศัยกันเป็นยิ่งนัก นอกจากเดินทางไปมาหาสู่กันเสมอแล้ว ถ้าเสด็จในกรมติดราชการงานเมือง หลวงปู่ก็จะลงมาหาเอง โดยเสด็จในกรมได้สร้างกุฏิอาจารย์ไว้กลางสระที่วัดนางเลิ้ง ซึ่งเต็มไปด้วยดอกบัววิกตอเรีย มีใบกลมใหญ่ขนาดถาด แต่อย่างไรก็ตามในทุกๆปีหลวงปู่ศุขจะต้องลงมากรุงเทพหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อย เพราะเสด็จในกรมจะกระทำพิธีไหว้ครูในเดือนเมษายน งานจะจัดเป็น3 วัน วันแรกไหว้ครูกระบี่กระบอง วันที่2ไหว้ครูหมอยาแผนโบราณ และวันที่3จะไหว้ครูทางวิทยายุทธพุทธาคมและไสยศาสตร์ จัดเป็นงานใหญ่มีมหรสพสมโภชทุกคืน พร้อมกับมีการแจกพระเครื่องรางของขลังจากหลวงปู่ศุขอีกด้วย แต่ในระยะหลังๆหลวงปู่ศุขท่านมีอายุมากแล้ว สุขภาพไม่ค่อยอำนวย ท่านจึงไม่ค่อยได้ลงมา นอกจากนี้เรื่องความแก่กล้าในวิชาอาคมของหลวงปู่ศุขยังมีบันทึกไว้อีก โดยที่ผู้เขียนอดีตเป็นพระมหา ซึ่งมีหน้าที่อุปถากหลวงปู่ศุข ขณะที่อาราธนาท่านมาปลุกเสกพระชัยวัฒน์และพระปรกใบมะขาม ในปีพุทธศักราช 2459 ท่านมหาได้กล่าวเอาไว้ตอนหนึ่งว่า เมื่อข้าพเจ้าไปอุปถากหลวงพ่อแล้ว มีชาวบ้านมาขอให้หลวงพ่อลงกระหม่อมบ้าง ลงตะกรุดพิสมรบ้าง โดยยื่นแผ่นเงิน ทอง นาค สุดแล้วแต่ให้ลงคาถา บางคนขอเมตตา บางคนขอการค้าขาย หลวงพ่อให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ลง ข้าพเจ้าถามว่าการค้าขายจะให้ลงว่ากระไร ท่านบอกว่า ณเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู ข้าพเจ้าจึงบอก หลวงพ่อครับ ผมไม่มีความขลัง ลงไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร หลวงพ่อบอกว่ามันอยู่ที่ผมเสกเปล่านะ คุณมหา ข้อนี้ยืนยันว่าเป็นความจริง เพราะระหว่างนั้น ข้าพเจ้าให้หลวงพ่อลงกระหม่อม ท่านเสกเป่าไปที่ศีรษะตั้งหลายครั้ง เมื่อท่านเป่าที่กระหม่อมทีไร ข้าพเจ้าขนลุกชันทั่วทั้งตัวทุกครั้ง ทั้งที่ข้าพเจ้าแข็งใจเอาไว้ไม่ให้ขนลุก แต่ก็ขนลุกสู้ทุกครั้งที่ท่านเป่า ข้อนี้เป็นมหัศจรรย์จริงๆ ข้าพเจ้าคิดว่าจะเป็นแต่ข้าพเจ้าคนเดียว ไปสอบถามภิกษุรูปอื่นๆก็ได้รับคำตอบเช่นเดียวกัน ข้อนี้ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าท่านสำเร็จสมถภาวนาแน่ๆ อันหนึ่งท่านเป็นพระที่น่าเคารพนับถือ สำรวมในศีลเป็นอย่างดีไม่ใคร่พูดจานั่งสงบอารมณ์เฉยๆไม่ถามอะไรท่านก็ไม่ตอบไม่พูด บางอย่างข้าพเจ้าถามหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ตอบเลี่ยงไปทางอื่นเช่นเคยถามหลวงพ่อว่า เขาว่าหลวงพ่อเสกใบไม้เป็นตอและเสกหัวปลีเป็นกระต่ายได้ และแสดงให้กรมหลวงชุมพรเห็นจนท่านยอมเป็นศิษย์ หลวงพ่อตอบข้าพเจ้าว่า ลวงโลก แล้วท่านก็นิ่งไม่พูดอะไรอีก สักพักหลวงพ่อก็พูดต่อว่า เวลานี้กรมหลวงชุมพรไปต่างประเทศ เสด็จไปกับเรือหลวงพระร่วงกับรัชกาลที่ 5ตอนที่เสด็จประพาสต่างประเทศ และหลวงพ่อสำทับว่า กรมหลวงชุมพรนี้ตกทะเลไม่ตาย ถึงแม้จะมีสัตว์ร้ายก็ไม่ทำอันตรายได้ หลวงปู่ศุขได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูวิมลคุณากร และเป็นเจ้าคณะแขวง หรือเจ้าคณะอำเภอในปัจจุบัน เป็นรูปแรกของอำเภอวัดสิงห์แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าเมื่อใด วันที่ท่านมรณภาพนั้นไม่ปรากฏวันที่แน่นอน ทราบกันแต่ว่าท่านมรณภาพในเดือนหนึ่งปีกุล พุทธศักราช 2466 รวมสิริอายุได้ 76 ปี สวดพระพุทธมนต์อยู่7 วัน 7 คืนจึงได้ทำการประชุมเพลิง ปัจจุบันชาวจังหวัดชัยนาทได้ร่วมกันสร้างรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งไว้ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า เพื่อจะได้ทำการสักการะบูชาโดยทั่วกัน กรมทหารเรือเห็นถึงความสำคัญ จึงได้ทำการบูรณะซ่อมแซมมณฑป เมื่อปีพุทธศักราช 2545 ประชาชนทั้งใกล้และไกลต่างลางไหลมาสักการะบูชาทุกวันมิได้ขาด วัดปากคลองมะขามเฒ่าจึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชัยนาทด้วย นี่คือเรื่องราวของพระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท ที่รายการสองยามนำมาเสนอในวันนี้ สุดท้ายนี้ขอบารมีแห่งหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า จงปกป้องคุ้มครองผู้ที่ติดตามรายการสองยามทุกๆท่านให้มีความสุขสวัสดีตลอดไป โชคดีมีความสุขครับ